สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องห่วงโซ่อาหารค่ะ ห่วงโซ่อาหาร คือการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศล้วนมีความเกี่ยวข้องกันและสัมพันธ์กันทั้งพืชและสัตว์ เรียกว่าห่วงโซ่อาหาร แต่ละสิ่งมีชีวิตจึงมีระดับในระบบนิเวศที่ต่างกัน ในระบบนิเวศมีสิ่งมีชีวิตหลายระดับ ซึ่งอาศัยอยู่รวมกันในแหล่งที่อยู่อาศัยแห่งใดแห่งหนึ่ง องค์ประกอบของระบบนิเวศประกอบไปด้วย2ระดับ คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตที่มีการสังเคราะห์อาหารขึ้นมาเองได้ เพราะมีคลอโรฟิลล์ได้แก่พืชต่างๆ เช่น สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ต้นหญ้า ต้นถั่ว ต้นส้ม พืชเหล่านี้สามารถสร้างอาหารได้เอง โดยอาศัยแสงอาทิตย์ ผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เอาละค่ะนักเรียนอาทิตย์นี้ก็จบการเรียนรู้ในเรื่องของห่วงโซ่อาหารไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องทำใบงาน ความหมายของห่วงโซ่อาหาร และห่วงโซ่อาหารประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ผู้ผลิตหมายถึงอะไร ผู้บริโภคหมายถึงอะไร และเมื่อนักเรียนมีเวลาว่างคลายเครียด นักเรียนก็ ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ